ข้อความจากแอสทาเชอรัน เรื่องยอมรับทุกสิ่งด้วยใจ พี่น้องที่รักของดาวเคราะห์โลก ฉันชื่อแอสทาเชอรัน ฉันมาด้วยความยินดีอย่างยิ่ง ที่จะนำความสงบสุขมาสู่คุณเล็กน้อย สมมุติว่าตอนนี้พื้นผิวดาวเคราะห์โลกดวงนี้สับสนเล็กน้อย เพราะว่ามีสิ่งเลวร้ายมากมายเกิดขึ้น สิ่งเลวร้ายที่อยู่ในความสามารถของคุณที่จะเข้าใจว่ามันคืออะไรจริงๆ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ คุณอาจถามว่าสงครามนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ด้วยหรือเปล่า ฉันจะบอกว่าการกระทำใดๆที่มาจากมนุษย์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ไม่ใช่ว่ามันจำเป็นต้องเกิดขึ้น แต่มันกำลังเกิดขึ้น และผมก็ขอรับรองกับคุณได้ว่ามันมีวิธีและวิธีการที่สิ่งต่างๆนั้นจะเกิดขึ้น แต่คุณต้องเข้าใจ ทุกคนที่เข้าร่วมในการกระบวนการก็คือสิ่งที่คุณนั้นได้เลือกแล้ว เช่น พวกเขานั้นเลือกที่จะอยู่ในที่ที่พวกเขาอยู่ หรือว่าพวกเขานั้นเลือกที่จะอยู่ในที่ที่พวกเขาอยู่ มันไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่ามันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ปฏิกิริยาทั้งหมดนั้นเป็นผลมาจากการกระทำ ให้คุณนั้นพิจารณาทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรอบคอบ เราไม่ได้แค่นั่งดูเฉยๆ เราได้เข้าไปแทรกแซงในหลายๆเรื่อง แล้วเราสามารถบอกคุณได้ว่าทุกอย่างอาจเลวร้ายกว่านี้มากหากว่าเรานั้นไม่เข้าไปแทรกแซง มันมีขีดจำกัดว่าเรานั้นจะไปได้ไกลแค่ไหน แล้วเราก็เคารพขีดจำกัดนี้ ในนามของสิ่งต่างๆ เราไม่สามารถล่วงล้ำเจตจำนงเสรีอิสระของมนุษยชาติได้ คุณตัดสินใจเลือกสิ่งนั้นแล้วก็คุณก็เก็บเกี่ยวผลลัพธ์ เชื่อฉันเถอะว่าสิ่งที่ต้องดูในตอนนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงภายในของแต่ละคน ถึงเวลาแล้วที่จะมองเข้าไปข้างในตัวของคุณเอง แล้วก็ทำความสะอาดห้องเล็กๆที่คุณนั้นเก็บสะสมของเก่าแล้วก็ไร้ประโยชน์ไว้มากมาย และให้คุณนั้นทำความสะอาดพวกมัน แต่ทั้งหมดนี้มันอยู่ในตัวของคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องกำจัดทุกสิ่งที่ยังกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนั้นออกไป แต่มันไม่ได้หมายความว่าการออกไปนั้นหมายถึงการรุกรานนะพี่น้อง แต่มันหมายถึงการออกไปนั้นหมายถึงการเอาไปไว้ในมือของ แล้วก็จัดการกับมัน และช่วงเวลานี้แหละ การวิเคราะห์ตนเองไม่ใช่การลงโทษตัวเอง เพราะว่ามันไม่มีใครที่ที่จะสามารถลงโทษตัวเอง คุณทำสิ่งที่ผิดพลาดมามากมาย นั่นเป็นเรื่องจริง แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่คุณนั้นจะต้องตรึงกางแขนของตัวเอง แล้วก็ตัดสินตัวเอง หรือว่าต้องมาทำร้ายตัวเองจากการที่ได้ทำสิ่งที่คุณนั้นได้ทำลงไปแล้ว ตอนนี้มันก็เป็นเวลาที่คุณนั้นจะต้องพิจารณา แต่ละสิ่งและก็ปล่อยให้การให้อภัยนั้นกระทำ เพราะว่าพลังงานนี้เท่านั้นที่จะสลายไปด้วยวิธีนี้ คุณจะไม่รู้ว่าคุณนั้นยังต้องทำความสะอาดอะไรอยู่ หลายคนคิดว่าตนเองนั้นพร้อมและก็สมบูรณ์แบบแล้ว และก็ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว แต่คุณนั้นมองไม่เห็นทางที่อยู่เบื้องหลัง หรือว่าทางที่จิตวิญญาณนั้นทิ้งเอาไว้ และเส้นทางนี้มันจะต้องถูกเคลียร์ เส้นทางนี้มันจะต้องถูกลบทิ้งออกไป แต่มันจะทำได้อย่างไรนะหรือ ก็ด้วยการที่คุณนั้นมองดูตัวของคุณเอง แล้วก็มองความไม่สมบูรณ์ในช่วงเวลาที่เล็กๆน้อยๆ แล้วก็มองความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ การไม่เชื่อฟังสิ่งเล็กๆน้อยๆ ทุกสิ่งนี้ทำให้คุณนั้นเสียสมดุล ให้จำไว้ว่ามันไม่มีอะไรที่ถูกซ่อนไว้ได้ เส้นทางกำลังจะออกมา มันมีเพียงคุณเท่านั้นที่ไม่อยากจะเห็น คุณไม่อยากเห็นมัน คุณชอบที่จะหลอกตัวเองโดยการคิดว่าทุกอย่างนั้นมันเรียบร้อยดี และก็ฉันไม่ทำอะไร และฉันจะไม่มีอะไรทำ ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณยังมีอะไรหลายอย่างที่คุณจะต้องทำ ให้คุณขอให้ตัวตนที่สูงส่งของคุณนั้น ช่วยให้คุณนั้นได้เข้าใจแล้วก็เคลียร์เส้นทางของคุณ แล้วก็ช่วยให้คุณนั้นได้มองเห็นทุกข้อผิดพลาดของคุณ ทุกปัญหาด้วยสายตาแห่งความรัก แล้วก็ช่วยคุณนั้นแก้ไขปัญหาเพื่อที่จะทำให้มันจบ ตัวตนที่สูงส่งของคุณหรือว่า Higher Self ของคุณนั้น ก็คืออาจารย์ผู้ที่สั่งการจิตวิญญาณของคุณนั่นเอง และอาจารย์ผู้สั่งการในการเดินทาง เขารู้ว่า จะทำอย่างไรและก็เขารู้ทุกอย่างและพวกเขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรคุณด้วย และสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือขอดูความจริง ดังนั้นจงอย่ากลัวที่จะเห็นและอย่ากลัวที่จะเผชิญกับความผิดพลาดของตัวเอง และอย่ากลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีไว้เพื่อที่จะชำระล้างสิ่งเหล่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมีไว้เพื่อขจัดพลังงานเก่าๆเหล่านี้ จงขอบคุณทุกจุดที่คุณเห็น เพราะว่าในนั้นมีหนทางในการแก้ไขแต่ละจุด เราอยู่บนท้องฟ้า เราอยู่ในท้องฟ้าของคุณอย่างเข้มข้น หลายคนเห็นเราทุกวันและหลายคนก็ไม่เชื่อว่าเรานั้นมีตัวตน ก็จะหยุดมองหาเรา บนท้องฟ้าในวันนี้ และทำไมสิ่งนี้มันถึงเกิดขึ้น เพราะว่าเราเมื่อเราปรากฏตัว เราก็ได้สร้างกระแสแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ซึ่งเล็ดลอดลงมายังโลก และเมื่อมีคนนั้นเชื่อมต่อกับเรือลำใดลำหนึ่งของเราหรือว่าเรือยานของเรา พวกเขาก็จะได้รับความรักนี้อย่างครบถ้วน และสามารถมองเห็นได้ด้วยความตั้งใจที่เรานั้นได้มา มันมีเพียงสันติภาพ ความช่วยเหลือและก็แสงสว่างเท่านั้น เป็นเหมือนเด็กอีกครั้ง ให้คุณนั้นจงเป็นเหมือนเด็กอีกครั้ง แล้วก็ขจัดกฎเกณฑ์มากมายออกไปจากใจของคุณ อัตตา ต่างๆ ความเชื่อที่ไร้ประโยชน์มากมายที่ตกอยู่กับคุณ และก็เชื่อสิ่งให้คุณนั้นเชื่อสิ่งที่คุณเห็น และอย่าสงสัยอะไรเลย ทุกสิ่งนั้นมันมีอยู่และหลายสิ่งที่ควรเรียกว่าตำนานหรือว่าจินตนาการนั้น ก็เพราะว่าพวกเขานั้นไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคน เพราะว่าพวกเขานั้นต้องถูกมองว่าเป็นเวทมนต์และเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเพื่อที่จะให้คุณนั้นไม่เชื่อมโยงต่อกัน แต่ธาตุนั้นมันก็มีอยู่ เวทมนต์นั้นอยู่บนโลก และใครก็ตามที่เกี่ยวโยงกับมันก็จะมองเห็นความเป็นจริง ความจริงที่ปกปิดและก็ถูกปกปิดอยู่เสมอ ความจริงที่ถูกปกปิดนั้นมีอยู่เสมอ ความจริงที่ถูกแก้ไขนั้นมีอยู่เสมอ จนไม่อาจเข้าถึงได้ ให้คุณนั้นจงเปิดใจของคุณแล้วก็เชื่อมต่อกับการสถิตของพระเจ้าในตัวของคุณ และในเวลานี้ให้คุณนั้นเตรียมตัวให้พร้อมที่จะเห็นสิ่งที่คุณนั้นไม่เคยเห็น แต่ว่ามันมีอยู่และเหนือสิ่งใดก็คือของแสงสว่าง พี่น้องของฉัน เชื่อฉันเถอะ การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นั้นกำลังเกิดขึ้น เพื่อที่จะให้โลกกายาแล้วก็ผู้คนทุกคนนั้น ใครที่จับสุญญากาศนี้ไปได้นั้นจะไกลมาก จะไปได้ไกลมาก และตอนนี้อย่ากลัวเลย และก็อย่ากลัวว่าคุณนั้นจะต้องถูกพาไปที่ไหนหรือไปที่นั่น เพราะว่าคุณนั้นมีความกลัวเกิดขึ้น คุณก็จะถูกกำจัดออกไป แต่ให้คุณนั้นเชื่อ เชื่อสุญญากาศนี้คือแสงสว่าง คือความรักแล้วก็ประกายแห่งพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดามารดา สุญญากาศนี้เป็นเส้นทางแห่งการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ซึ่งจะรวดเร็วแล้วก็มันจำเป็นจะต้องรวดเร็วด้วย ดังนั้นให้เขานั้นพาคุณไป ให้คุณนั้นมอบตัวเองต่อพวกเขาและอย่าต่อต้านอะไรเลย ให้ทำทุกอย่างด้วยความซาบซึ้ง เพราะว่าแต่ละจุดนั้นคือประสบการณ์การเรียนรู้ และอาจจะถึงความสมบูรณ์ของบางสิ่งบางอย่างได้ จงยอมจำนนต่อการเคลื่อนไหวทั้งหมด และรู้สึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึกในร่างกายของคุณ และพวกเขาก็กำลังมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณและจิตใจและจิตวิญญาณของคุณด้วยพวกเขาจะประสบปัญหาบางอย่างด้วย แต่ว่าแพทย์นั้นของแพทย์ของพวกคุณนั้นก็จะไม่วิชิตไม่วินิจฉัยอะไรเลย เพราะว่าเขาจะหาสาเหตุไม่เจอ เพราะว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงที่คุณนั้นจะต้องทำเพื่อการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ดังนั้นเพียงแต่คุณนั้นยอมรับทุกสิ่งด้วยความซาบซึ้งและยินดี และถ้าเกิดว่าคุณนั้นกำลังผ่านสิ่งนี้ มันก็เป็นสัญญาณว่าคุณนั้นอยู่บนเส้นทางของการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ก็คือการปรับเลื่อนมิตินั่นเองและร่างกายของคุณนั้นมันก็กำลังเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนแปลงเส้นทางของคุณ เส้นทางของคุณนั้นก็กำลังเปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นให้คุณนั้นจงรู้สึกขอบคุณแล้วก็มีความสุขกับมัน และอย่าบ่น และก็อย่าถือผิด ให้คุณนั้นยอมจำนน เพราะว่าทุกอย่างนั้นมันจะผ่านไป และมันไม่มีอะไรที่มันจะเป็นนิรันดร์ และก็ทุกอย่างนั้นจะผ่านไป ดังนั้นเพียงแค่คุณแค่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นกำลังเกิดขึ้นทั้งบนโลกและก็ในตัวของคุณด้วย และอย่าลืมว่าการเดินทางนั้นมันไม่เหมือนใคร และมันก็เป็นเส้นทางของคุณเอง การเดินทางของอีกฝ่ายก็เป็นเรื่องของพวกเขา มันไม่ใช่เป็นของคุณ ดังนั้นจงดูแลเส้นทางของคุณให้ดี เพราะว่าทุกคนในเวลานี้กำลังเก็บเกี่ยวในสิ่งที่พวกเขาหว่านไว้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือที่กำลังถูกรับใช้ตามเส้นทางเลือกที่พวกเขานั้นได้เลือกเอาไว้ จากแอชทาร์ เชอรัน ผ่านวาเนียโรดิเกต โดย Boos Day